มทั้งหล่อรวย ด้วยนะครับ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากจะมาเล่น car parking เอาออเดิร์ฟไปก่อนครับออเดิร์ฟ เดี๋ยววันหลังถ้าผมมีเวลาว่างกว่านี้ผมก็จะลงให้นะ ซึ่งโหมดที่ผมจะเล่นเนี่ยคือโหมดนี้ครับโหมดบ้าน หลังไหนครับทุกคนหลังที่สองแล้วนะ หลังที่เหลือไม่มีตังค์ <laughs> วันนี้มา test ให้ดูเฉยๆแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าผมมาแบบ drift ตึงๆให้ดูนะครับ เรียบร้อยครับเกมค้างไปแล้วท่านผู้ชมครับเรียบร้อยครับเกมค้างครับอ๋อโอเค โอ้โห หน้าตาเหมือนที่ชื่อมิลลาดเลยว่ะ ไม่ซ่อมรถสิครับผมจะขับรถ รถแต่งครับรถแต่ง เป็นยังไง ว้าว เอาใหม่เอาใหม่ ออกตัวมาปุ๊บเกือบดับเลย โอ้ย แผลที่เท้านี่ เป็นยังไงครับท่านผู้ชมครับ นี่ โอ้ยชนเลยนะครับจังหวะนี้โอเคขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ครับเอาออเดอร์ไปก่อนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มันลงแบบดิบมันๆเลย สวัสดีครับ